พาไปลองขับน้องเซอร์กัน ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนยางหน้า โอเคก็ทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับ Champ bian channel เช่นเคยนะทุกคนวันนี้เราจะพาไปลองขับน้องเซอร์กัน ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนยางหน้าใหม่แล้วนะครับผมที่เรียกว่า จะพาไปออกตัว เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ ผมจะขับไปร้านช่างแม็กก่อนเพราะว่าผมได้ไปเอารถกลับมาแล้วนี่เป็นไงเสื้อเบิกใหม่อะไรเบิกใหม่อันนี้ผมก็เก็บน็อตนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เหลืออีก ไม่เยอะนะครับผมที่เราจะต้องเก็บกันนะโอเค ไปเดี๋ยวเราลองขับกันก่อนทุกคนว่า feel มันจะเป็นยังไงอันดับอื่นตอนอันดับแรกต้องเปิดวาล์วน้ำมันก่อนนะครับผมนี่ตอนนี้ไล่เป็นน้ำมันแบบว่าออกเทนแล้วนะครับผมออกเทนมันก็เป็นน้ำมันเครื่องบินนั่นแหละนะผมก็ขับรถก่อนขับต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะอย่ามาขโมยรถผมนะเพราะรถผมไม่มีกุญแจ เดี๋ยว อ้าว เมื่อวานนะทุกคนผมเอาไปหมอบมา แบบอันนี้เลย ไอ้น็อตไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรนะลีดน็อตลีดรุดว่า แต่พี่แกให้ไปนั่นใหม่อยู่เพราะว่าเมื่อวาน น็อตลีดรุดใช่ไหมแล้วแกเปลี่ยนลีดผมใหม่เลย แกเอาลีดอันใหม่มาใส่ผมเลยนะทุกคนมีสักอ่ะ ของแท้ผมบอกเลย ลีดอันใหม่ก็ประมาณ4-4,000นี่แหละทุกคน3-4,000นี่แหละลีดใหม่อ่ะ แต่ว่าแกเปลี่ยนให้ใหม่เลยแกบอกว่าเดี๋ยวเสียชื่อแล้วเสียชื่อ อันนี้เราก็ต้องไป ให้แกไล่ใหม่เพราะว่ามันเปลี่ยนลีดใหม่ เมื่อวานออกตัวหน้าร้านช่างแม็กอะ ไอ้น็อตขันใบลีดไหมรุดเฉย เขาน่าจะย่ำมาไม่ดีนะทุกคนตอนซื้อมาแกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้ดูนะว่าเขาขันมาแน่นไหม เพราะว่าซื้อมา ของใหม่เนาะเราคิดว่าแต่เขาขันมาแน่น เราเลยแบบไม่ได้ย่ำไงก็เลยเอามาใส่เลย เฮ้ยโดนเอ็กแบ็กสวนได้ไงดิ มันเลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าเราถอดลีดเปลี่ยนอันใหม่ เพราะลีดอันที่เราไล่อะเราถอดออกไง แต่เสียงแบบเสียงใสมากผมบอกเลย เมื่อวานลองซัดอารมณ์มันแบบมันดึงไปเลยทุกคน ดูเสียงดิ เป่ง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  <laughs> แต่ได้ครับแล้วติดใจอ่ะคืออยากขับทุกวันอ่ะหลายๆคนก็อยากผมไปใส่กับเพื่อนผมนะครับผมก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยว เนี่ยหลังสงกรานต์เราจะไปทริปลอดตับแตกเพราะหลังสงกรานต์มันมีทริปลอดตับแตกอยู่แถวทางบึงกาฬทางอะไรเงี้ยทุกคน โอ้ใจเย็นใจเย็น ถ้าผมขับแบบ <laughs> กากๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อผมกำลังหัดขับอยู่ช่วงนี้ครับทุกวันเลย เฮ้ยลีดว่ะ คือตอนนี้หัดขับอยู่ไงมันต้อง turn เกียร์ยังไงต้องแบบใส่เกียร์รอบประมาณไหนผมไม่รู้เรื่องเลยอะ ขับแต่เวฟไง แต่ปั้นรอบอะรู้อยู่ แต่เติมน้ำมันแต่ละทีนี่ นึกว่าแต่รถกระบะเมื่อวานเติมมา500โอ้ X-Max แดกว่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรยังไม่พิสุดเลย แต่พี่ชายแกบอกว่าเราไปเปิดดูดิว่ามันจะสะดุดไหม <laughs> เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูเพราะว่านี่ผมต้องเอาไปจอด ไล่ใหม่อีกนิดนึง เพราะจะไม่ค่อยเนียนวันก่อนผมขับเนียนกว่านี้เพราะว่า ไอ้ ลีดมันคนละตัวอย่างที่บอกเลยทุกคนผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องสองทีคือผมจะให้ พี่ผมจัดการให้หมดเลย <laughs> เวลาออกทริปนี่เราก็ต้องไปแบบ ถ่ายน้ำมันไว้ก็เหมือนพูดง่ายๆมันก็เหมือนแบบพวกนี้แหละมั้ง ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ขับเป็นอย่างเดียว โห แต่ มันเป็นรถในฝันนะผมบอกเลย สรุปแล้วคันนี้ก็โดนไปเกือบแสน <laughs> ว่าจะไปซื้อแล้วที่แรกทุกคนแต่มันอดใจไม่ไหวไง มันเป็นรถในฝันของผมเลยคันเนี่ย หมายถึงว่าพวกสองทีนะ เป็นรถในฝันเลยอะในฝันของใครหลายๆคนด้วยซ้ำ รถมันจะมี6เกียร์ทุกคน เวลาเรานั่นเราก็ต้อง turn เกียร์ก่อน อันนี้เกียร์5ไปแล้วจ้า โอ้ ยังขับเป็นเลยขับอ่อนที่หมายเลย <laughs> ขับว่าอ่อนแหละทุกคนอ่อนจริง มันยัง อย่างที่ว่าแหละเราเปลี่ยนหลีดอันใหม่รถมันก็เลยยังเป็นออกๆอยู่ทุกคนแต่มันก็ได้อยู่แต่มัน ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่รถแม่งมาเร็วจัดเลยว่ะ แต่เมื่อวานอารมณ์มันดีกว่านี้ว่ะตอนที่ว่าหลียังไม่รุดอ่ะ อันนี้หลีมันรุดแล้วไง เดี๋ยวไปให้แก จูนน้ำมันใหม่สักหน่อยแล้วค่อยมาเดี๋ยวเทสออกตัวให้ดู เดี๋ยวทุกคนก็จะว่าเฮ้ยทำไมมัน ไม่ค่อยเนียนเลย ไปแล้วขับไปบ้านพี่เอาเลย เพราะว่าแกบอกว่าให้ขับกลับบ้านก่อนในเมื่อวานอ่ะ ผมบวกมันอ่ะ แต่รถมันนิ่งนะ นิ่งมากเลย <laughs> ของแต่ มันต้องให้ได้รอบมันนะครับผู้ใหญ่อ่ะ ไปให้แกเช็คก่อนเพราะเมื่อวานไม่ได้เช็คไง ฮะ โอ้ยสั่นเหรอไอ้
ออกได้เท่าไหร่
ได้อยู่ไอ้ แต่ว่ามันบ่ค่อยเนียนคือ
เอาเราฮิตเกียร์ถิ่มกว่า
อะไร
ไล่เลยนะ
อะไรล่อวะ
เห็นเขาเฮ็ดอยู่ขึ้นแค่เลยฮิตเกียร์ออกเกียร์ออก
แต่มันบ่เนียนคือหมูหวานว่ะ
แกะเช็คให้มัน
เออ
ลีดอันนี้รู้สึกว่าบ่สนิทซะมันนั่นอันนั้นกำลังเครื่องดีกว่า
นั่นนะ ไปเอา
เอาตัวนั้นเอาใบตัวนี้ใส่แทน
อ๋อ
มันจะได้กำลังกลับมาอีก
ตอนเปิดอะไอ้โต๊ะนั่นอะ เปิดแม่นได้เปิดลองเปิดเบิ้งหน้ารีสอร์ทหน่อยนึงอะมันเนี่ยคือแบบพอหลอบมันนะปั๊มปั๊มปั๊มมันป๊าดไปเลย
นี่รู้สึกว่ากำลังมันจะตกอยู่ดอกเนาะ
เออแม่นมันตก
ตัวหลีดมันบ่ค่อยสนิท
เมื่อกี้สั่นมา
เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นละใส่แต่ว่าสิเอาเป็น ลังหลีดมันแล้วก็เอาเปลี่ยนเอาใบตัวนี้
อารมณ์มันบ่ดูดคือตัวนั้นอันนี้มันก็ดูดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนั้นเนียนกว่า
หลีดแต่ละตัวเนี่ยไล่น้ำมันบ่พอกันนะ
อืม
ถ้าเขาได้ไล่ตัวนั้นได้แล้วเอาตัวนั้นใส่ดีกว่า
โอเคโอเคเสร็จแล้วบอกเด้อครับไป รอกลับ <laughs> เป็นไงเปิดเมื่อกี้ เอฟตกใจเลยเมื่อกี้เปิดเซ่หนา <laughs> เฮ้ยผมยังไม่ได้ปิดก๊อกเลย ฮะ
ติดหมวกกันน็อกนะ
ยังไม่ได้ปิดก๊อกน้ำมันเด้อ ไอ้ตรงนั้นครับยังไม่ค่อยเสียน ยังแบบยังไม่รู้พี่เพิ่งซัดครั้งแรกกันนั่นน่ะ
จังหวะมันยังไม่ได้
เออจังหวะยังไม่ได้ ไอ้ตรงเนี้ยได้เลย แต่ว่าทางไปพี่ <laughs> ใส่กลางหมู่บ้านเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ก็คือพามาลองขับดูว่ามันจะเป็นยังไง เออแต่ผมบอกเลยว่าโหแรงจัดแรงสำหรับผมนะเอาแค่แบบ ตามเขาทันก็พอแบบไปกับกลุ่มเขาได้เออ คือยังไม่รู้ยังไม่เซียนว่าต้องถอยเกียร์อยู่ประมาณเกียร์ไหนผมว่าเกียร์2กำลังพอดีสำหรับผมนะเกียร์2เราเบิ้ลปั้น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 อะไรเงี้ยเออ นะครับโอเคไปเจอกันคลิปหน้ารอติดตามชมอยากดูคลิปออกตัวเดี๋ยวจัดให้แกเปลี่ยนลีดอันเก่าใส่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรนะครับผมโอเคไป